ร้อยเรียงเรื่องราวประวัติศาสตร์ใต้ร่มพระบารมี วันนี้ในอดีต วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน พุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบห้า พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้จัดขบวนรับพระพุทธบุษยรัตน์จักรพรรดิพิมลมณีมัย ซึ่งอัญเชิญมาจากนครจำปาศักดิ์มาพักรออยู่ที่สระบุรี แล้วนำมาประดิษฐานไว้ในพระบรมมหาราชวังโปรดให้บูรณะส่วนที่ชำรุดและปั้นฐานต่อองค์พระ รวมทั้งสร้างเครื่องประดับตกแต่งถวายอย่างงดงาม ทรงสักการะบูชาวันละสองเวลาเช้าค่ำมิได้ขาด พระพุทธบุษยรัตน์จักรพรรดิพิมลมณีมัย เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพระแก้วขาว หรือพระแก้วผลึกหมอก เป็นพระพุทธรูปที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงเห็นว่า งามยิ่งนักหนา หาที่เปรียบไม่ได้นับเป็นพระพุทธรูปสำคัญในบ้านเมืองสยาม โดยมีการอัญเชิญไปประดิษฐานในการพระราชพิธีใหญ่ต่างๆ แทนพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกตในหลายโอกาส พุทธลักษณะของพระพุทธรูปมีลักษณะปางสมาธิขนาดหน้าตักกว้าง เจ็ดจุดห้า นิ้ว สูงเฉพาะองค์ สิบห้าจุดสอง นิ้ว สูงจากฐานถึงพระรัศมี ยี่สิบจุดสี่ นิ้ว ฐานรองด้วยดอกบัวทองคำเป็นกลีบสามชั้น เกสรประดับด้วยนวรัตน์ ฐานแข้งสิงห์ทำด้วยทองคำจำหลักลายประดับพลอยสี สันนิษฐานว่าเป็นพระพุทธรูปศิลปะล้านนา ติดตามวันนี้ในอดีตรวมทั้งสาระความรู้ที่หลากหลายได้ใน YouTube Channel สายสวรรค์ขยันยิ่ง